ขอพูดอะไรให้กับแฟนๆหน่อยครับ
ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเพื่อเชียงรายของเราครับ
สวัสดีครับผมธีรศักดิ์โพสนะครับก็ย้ายมาจาก ชลบุรี FC นะครับ ก็ดีใจและเป็นเกียรติและภูมิใจมากนะครับที่ได้มาร่วมทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็พวกผมสัญญาว่าจะทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็ ปีนี้ก็จะ พาเชียงรายยูไนเต็ดให้อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่โจครับ ก็เดี๋ยวพบกับ นักฟุตบอลต่างชาติคนแรกนะครับจริงๆแล้วจะ พอดีตอนนี้เรามีที่จะเข้ามาใหม่3คนนะครับตอนนี้มาได้1คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าอีก2คนนะครับคนหนึ่งติดปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องพาสปอร์ตนะครับก็คือกองหลังนะครับของไลบีเรียนะครับ1คนแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับลีโอตินนะครับก็กำลังติดปัญหานะครับคือตอนนี้สนามบินที่โรมาเนียนะครับมีพายุหิมะเข้านะครับจะออกจากสนามบินได้ก็วันที่4
My name is William Sosa.
Where you come from? Which country? Which country?
I'm from Brazil. I'm from Brazil. Country Rio de Janeiro.
มาจากริโอเดจาเนโรนะครับประเทศบราซิลนะครับ
Okay, thank you.
What position? What position?
ตำแหน่งอะไร
Position midfield attack.
จากบราซิลนะครับก็ยังไงขอตบมือดังๆหน่อยครับเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ครับ ขอบคุณมากครับ
กองกลางตัวรุก
Okay, first of all, I wish Happy New Year for all the people from Chiang Rai and for people from Chiang Rai Hills also. And the other thing I have to say is congratulations from the Hills that have a very nice stadium here.
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับก็ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับทีมเชียงรายฮิลส์ด้วยนะครับที่มีสนามที่กำลังจะได้ทันสมัยแล้วก็สวยงามได้ใช้
What I can say for our supporter is that this new year will be very good for us because we're going to play in TPL. So we're going to work very hard to give good result for the people from Chiang Rai.
ครับก็นะครับก็ขอ ได้พูดถึงเรื่องของ ขอพูดเกี่ยวกับ ฟุตบอลนะครับ สู่แฟนๆเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ปีนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆเชียงรายยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ว่าปีนี้เราได้เล่นในไทยลีกแล้วนะครับ แล้วก็ เตโก้สัญญาว่าจะทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ
Okay, the last thing, hope in our first game at home, the stadium have to be very full. So the supporter gonna have a good game there. They're gonna enjoy. In our first game, I invite all the people from here to be in the stadium.
ก็ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแมตช์แรกนะครับ ไม่ว่าเราจะแข่งวันไหนนะครับ
สวัสดีปีใหม่กับพี่น้อง ทั้งชนเผ่าและก็พี่น้อง ของเราทุกท่านทุกคนก็คือเป็นพี่น้องกันไม่ว่าจะอยู่ตำบลแห่งหนตำบลไหนนะคะ สิ่งที่อยากจะขอบคุณที่สุดในวันนี้ที่ปีที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของเชียงรายยูไนเต็ดทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เรายืนหยัดอยู่ได้ก็คือแฟนคลับที่ให้กำลังใจ
ตะกี้แกยังเดินแจกส้มอยู่เลย
กำลังใจไม่พอก็คือกำลังทรัพย์ที่แฟนคลับช่วยในการสนับสนุนโดยการซื้อบัตรและซื้อของสโมสร อันนี้คือเรื่องที่เป็นกำลังใจให้กับเชียงรายยูไนเต็ดอยู่ได้ และนักกีฬาก็ การแข่งขันทุกแมตช์ ของเชียงรายยูไนเต็ดก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับเป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้นักกีฬาของเราไม่รู้จะเอาพละกำลังมาจากไหน ก็คงมาจากแฟนคลับของพวกเรานะคะ แล้วก็ปีต่อไป เชียงรายยูไนเต็ดคงจะทำงานหนักขึ้น เพราะว่าการแข่งขันในระดับมันก็ต้องที่จะต้องใช้ ทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ และทุกส่วนทุกอย่างเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านเขาเจอรี่มากนะคะ ที่ให้กำลังใจเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็รู้สึกว่าจะ สนับสนุนทุกอย่าง แล้วก็เราก็ดีใจ เราก็ขอชื่นชมท่าน
ท่านผู้จัดการทีมนะครับ คุณธงชัยธนากุลมูลได้ กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆเชียงรายยูไนเต็ดด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านเขา นะครับ คุณเจอรี่ แล้วก็พี่น้องชนเผ่าทุกคนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ สนามถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็น นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูจากเว็บไซต์ก็ชื่นชม นะครับ แล้วก็ดีใจนะครับว่า เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยจะได้มีโอกาสมาเป็นพันธมิตรนะครับ เป็นสโมสรพี่ แล้วก็มีอะไรที่ให้เชียงรายยูไนเต็ดรับใช้นะครับ เราจะไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนหมายเลข 12 นะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนพวกเรา พวกเรานะครับทีมผู้บริหารยืนยันนะครับไม่ว่าจะเป็นเตโก้ก็ดีจะเป็นคุณมิติก็ดีหรือเป็นใครก็ดีจะมีความสามารถมากแค่ไหนแต่ถ้าหมายเลข12ไม่สนับสนุนยืนยันว่าเชียงรายยูไนเต็ดไม่มีวันนี้เพราะฉะนั้นขอทุกท่านได้ปรบมือให้กับแฟนคลับหมายเลข12ด้วยครับ แล้วนะครับผมขออนุญาตในฐานะ ที่อยู่กับนักฟุตบอลนะครับผมเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนคงจะทุ่มเทแล้วก็อยากจะมาพูดทุกคนแต่โอกาสไม่อำนวยนะครับก็เดี๋ยวคงมอบให้คุณมิตินะครับในฐานะประธานสโมสรที่หนุ่มที่สุดในประเทศไทยนะครับได้ขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับทุกท่าน
ครับ ครับว่าไง ฮะ จุดพลุอยู่ แนะนำนักเตะจบไปแล้ว จุดพลุอยู่ เออเกือบครบอ่ะ เดี๋ยวดูในบอร์ดได้เลยเดี๋ยวดูในบอร์ดได้เลย ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปไอ้ พลุอยู่ ใหญ่กว่าจังหวัดจุดอีก
ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแล้ว
ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแล้ว
ใหญ่กว่าเชียงใหม่ด้วย เทศบาลนิดเดียว
<laughs> เออ
โอเคฮะเดี๋ยวลง
แรงแรงแรง
YouTube แล้วเดี๋ยว
อ๋อมีแถมมีแถมเลยเฮ้ยมีแถมเลยเฮ้ย
ปล่อยโป๊
โอ้ แบตจะหมดแล้วพลุยังไม่หมดเลยแบตจะหมดแล้ว โอ้ แบตหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะแบตจะหมดแล้วครับ
เอาละนะครับผมการจุดพลุของเรานะครับก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับตอนนี้
ดูดูพี่ดูดู
เอาละนะครับผมก็จบลงไปครับ
ยอด
ไม่รู้ว่าจะว่าหรือเปล่านะครับสำหรับการจุดพลุครั้ง
สุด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 
เอาไอโอมเอาหน้าเยี่ยๆออกทีวีหน่อย
นี้นะครับ
โอ้
โอ้โห
โอเคพี่มันไหม
ครับผม
มันไหมฮะ
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอดนะ
ซีเอสของเรา สุดยอด
วันนี้หนึ่งในแกนนำก็มาฮะจริงๆมากันหลายคนนะแกนนำ CS แต่ว่าวันนี้ หายไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ฮะ
ไม่รู้กูแกนนอก
<laughs> กูแกนนอก
ผมแกนนอกครับผมแกนนอกต้องพูดสุภาพเวลาจะออกวิวผมแกนนอก
ไม่โดนตัดละลง YouTube หมดทุกช็อตฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวใกล้ๆถึงเวลากลับแล้วว่า
ดูบรรยากาศรอบงาน
ดูบรรยากาศนิดหน่อยฮะ
เปิดตัวนักเตะ
นักเตะใหม่
ใหม่แล้วก็เปิดตัวหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
เราเจอแล้ววันนี้เราขอแนะนำ
เยอะไหมฮะเยอะเยอะเยอะไหมครับวันนี้ตลาดอ้วน
เยอะ
คนเยอะนะ
แต่เรา ยังหาไม่เจอนักเตะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ของนักเตะ
เมื่อกี้เจอพี่บอยคนหนึ่งถ่ายรูปแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้
ยังหานักเตะเราไม่เจอ
<laughs>
ค้นหานักเตะของเรา ยังไม่เจอ ยังหาไม่เจอ ตามผมมาครับ หาละเจอแล้วฮะบอย หาละเจอ บอย
กับปีใหม่
บอย
ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีครับ
เจอแล้วครับ
คนเยอะนะร้านคนเยอะนะฮะ ร้านคนเยอะ
ว่าสันนาท่าสันของเรา
แป๊บหนึ่ง พี่บอยครับพี่บอย
บอย
อวยพรปีใหม่หนะครับ
เราอวยพรปีใหม่ให้ CS หน่อย
อวยพรปีใหม่หนะครับ
ไงบอย
อวยพรปีใหม่หน่อยอวยพรปีใหม่
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
CS
ครับอวยพรหน่อยครับ
เชียงรายสู้ๆของเราตอนนี้เราเจอนักเตะของเรานะครับ
ครับ
มาเชียงรายยูไนเต็ด วสันต์นาทสัน
ครับ
บอยครับ
ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีปีใหม่ก็ ขอให้พี่น้องชาวกวางของพวกเราทุกคน
ครับ
สุขภาพแข็งแรง ทางส่วนตัวผมก็จะทำหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุด
ครับ
และนอกสนามก็ จะ ถ้าเจอพวกเราก็ให้ทักทายกันด้วย
ครับ
ก็พวกเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกัน
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ โอ้ยสมพรปากพี่
ครับครับ
<laughs> ผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โดนกินทุกงวดเลย
ครับผม
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
วสันต์นาทสันนะครับ
วสันต์นาตสันนะฮะ
ครับ
นักเตะเชียงรายยูไนเต็ด
เข้าชิงอยู่ตอนนี้
ครับผม
แล้วก็ปีหน้าเต็มที่พี่
ขอให้ได้รางวัล ครับผม สัญญาครับสัญญา
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมสัญญาครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ